จังหวัดบึงกาฬเดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคาย แต่ด้วยห่างไกลจากตัวจังหวัด การติดต่อประสานงานมีความยากลำบาก ในปีพุทธศักราช 2553 กระทรวงมหาดไทย จึงเสนอเรื่องการจัดตั้งอำเภอแห่งนี้ขึ้นเป็นจังหวัดบึงกาฬเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจนเป็นผลสำเร็จ ภายใต้การผลักดันของพรรคภูมิใจไทย นายทรงศักดิ์ ทองศรี ซึ่งเป็นคนในพื้นที่บึงกาฬ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น โดยนายชวรัตน์ ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะผู้บริหารมาเป็นประธานเปิดประตูเมืองบึงกาฬ จังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย เมื่อเวลา 23:15 น.ของคืนวันที่ 22 มีนาคม 2554 หลังจากการประกาศราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 22 มีนาคม 2554 มีผลให้อำเภอบึงกาฬเปลี่ยนเป็นจังหวัดบึงกาฬอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 มีนาคม 2554 เป็นต้นมา จังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีพรมแดนติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตามความยาวแม่น้ำโขง 120 กิโลเมตร ซึ่งทางด้านทิศเหนือมีพื้นที่ติดกับแขวงบอลิคำไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ทิศใต้ติดกับอำเภอคำตากล้า อำเภอบ้านม่วง และอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ทิศตะวันตกติดกับอำเภอรัตนวาปี และอำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น 8 อำเภอ 53 ตำบล 617 หมู่บ้าน 18 เทศบาลตำบล 41 องค์การบริหารส่วนตำบล 1 เทศบาลเมือง และ 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัด มีจุดผ่านแดนถาวรจำนวน 1 จุด และจุดผ่อนปรนจำนวน 2 จุด จากจุดเริ่มต้นก่อกำเนิดเมืองบึงกาฬสู่การเติบโตอย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม และพร้อมกับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนา สร้างเมือง สร้างคน สร้างรายได้ ดังต่อไปนี้ 1. การสร้างเมืองจังหวัดบึงกาฬได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง โดยการผลักดันของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี อาทิ โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ งบประมาณ 3,930 ล้านบาท โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 212 ตอนหอคำ บึงกาฬ งบประมาณ 650 ล้านบาท โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 222 ตอนศรีวิไล บึงกาฬ งบประมาณ 550 ล้านบาท การศึกษาความเหมาะสมโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวง เชื่อมโยงจังหวัดอุดรธานี จังหวัดบึงกาฬ ระยะทาง 151 กิโลเมตร ขณะนี้ได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมเรียบร้อยแล้ว โครงการศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้างท่าอากาศยานบึงกาฬ ขณะนี้ได้ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้เรียบร้อยแล้ว โดยสถานที่ที่มีความเหมาะสมในการก่อสร้างท่าอากาศยานบึงกาฬนั้น คือบริเวณตำบลโป่งเปือยและตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 15 กิโลเมตร การศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาผังเมืองตัวเมืองบึงกาฬ ถนนข้าวเม่าริมโขง เขตเทศบาลเมืองบึงกาฬ เนื้อที่ประมาณ 500 ไร่ โครงการสำรวจออกแบบจุดผ่านแดนบึงกาฬปากซัน ทางเลี่ยงเมืองแนวใหม่ ด่านศุลกากรบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ ขณะนี้ได้ดำเนินการสำรวจออกแบบเรียบร้อยแล้ว 2. การสร้างคน จังหวัดบึงกาฬได้มีการพัฒนาประชาชนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณภาพ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ องค์ความรู้ ทักษะ ความเชี่ยวชาญในการสร้างงานสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวและชุมชน ผ่านการศึกษาทั้งในและนอกระบบการศึกษา การจัดอบรมสัมมนา ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพิ่มศักยภาพของประชาชน 3. การสร้างรายได้ จังหวัดบึงกาฬได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนดังนี้ การส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร จังหวัดบึงกาฬได้ส่งเสริมการประกอบอาชีพประชาชน ด้วยการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และการประมง เช่นการปลูกยางพารา การปลูกผักปลอดสารพิษ การปลูกไม้ผล ทุเรียน เงาะ มังคุด การเลี้ยงปลา การเลี้ยงวัว การเลี้ยงแพะ การส่งเสริมการผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือสินค้าโอท็อป เช่น ผ้าดารานาคี ผ้าหมักโคลนบ้านสะง้ออำเภอเมืองบึงกาฬ ผ้าย้อมครามอำเภอเซกา ผ้าไหมอำเภอโซ่พิสัย การส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดบึงกาฬมีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มีความสมบูรณ์หลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมประเพณี เพื่อนำพาให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างอย่างมีคุณค่า และยังเป็นการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนได้เป็นอย่างดี อาทิ หลวงพ่อพระใหญ่ วัดอาจองค์ศิลาวาส ศาลเจ้าแม่สองนาง หินสามวาฬ ภูทอก ภูลังกา ถ้ำนาคา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว น้ำตกถ้ำปุด น้ำตกเจ็ดสี น้ำตกถ้ำพระ น้ำตกชะแนน จนได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นเมืองสี่โขงสี่เขาสองพื้นที่ชุ่มน้ำโลก นั่นก็คือสี่อำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอปากคาด อำเภอบุ่งคล้า และอำเภอบึงโขงหลง สี่อำเภอที่ติดกับภูเขา อำเภอเมืองบึงกาฬ ภูสิงห์ อำเภอบึงโขงหลง ภูลังกา อำเภอศรีวิไล ภูทอก และอำเภอบุ่งคล้า ภูวัว สองพื้นที่ชุ่มน้ำโลก หนองกุดทิง อำเภอเมืองบึงกาฬ และบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง และยังมีมนต์เสน่ห์ทางชาติพันธุ์ทั้ง 6 ชาติพันธุ์แห่งบึงกาฬที่คงสืบสานอัตลักษณ์วิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างไว้ได้อย่างงดงาม เป็นมรดกภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า นั่นคือ ภูไทย ไทยพวน ไทยย้อ ไทยโซ ลาวเวียง และคนไทยเชื้อสายเวียดนาม การค้าการลงทุน จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดชายแดน ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ สามารถเชื่อมโยงการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ จากบึงกาฬมุ่งสู่แขวงบอลิคำไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนกลาง และมุ่งสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนตะวันออก ซึ่งจะเป็นตัวบ่งชี้ได้ถึงความแข็งแรง เติบโต เป็นพื้นที่ศักยภาพสูงในอนาคตอันใกล้ได้เป็นอย่างดี ถึงวันนี้จังหวัดบึงกาฬก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 แห่งความยั่งยืนหนึ่งทศวรรษของการเปลี่ยนแปลงที่พร้อมเติบโตสู่อนาคตที่สดใส ถึงแม้ว่าจังหวัดบึงกาฬจะเป็นจังหวัดน้องใหม่ และมีระยะทางห่างไกลจากกรุงเทพมหานครเกือบ 800 กิโลเมตรก็ตาม แต่สิ่งที่เป็นบึงกาฬในวันนี้คือรากฐานที่สร้างให้บึงกาฬเติบโตอย่างโดดเด่น ดึงดูด เป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยว นักลงทุน ให้มุ่งสู่จังหวัดบึงกาฬซึ่งหากเรานับเริ่มต้น 10 ปีแรก เป็นการก้าวเดินนับจากนี้เป็นต้นไป บึงกาฬจะก้าวกระโดดสู่ความยิ่งใหญ่ สู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดนแห่งลุ่มน้ำโขงอย่างมั่นคง ยั่งยืน ตลอดไป บึงกาฬจังหวัดที่ 77 แห่งประเทศไทย
ขอเสียงตบมือด้วยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่